ขั้นตอนการสร้าง Access Key I D และ Secret Access Key บน Amazon E C ทู เพื่อเพิ่มบัญชี Amazon E C ทู ลงใน nakivo Backup and Replication
ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ เข้าเว็บไซต์ H T T P S colon slash slash aws amazon com หากคนยังไม่มีบัญชี A W S ให้สร้างบัญชีใหม่ที่ A W S Amazon Console เพื่อสมัคร ถ้ามีให้เข้าสู่ระบบโดยคลิกที่ปุ่ม Sign in to Console
คลิกปุ่ม Sign in using root user email.
เลือก Root User กรอก Email Address แล้วคลิกปุ่ม Next
กรอกข้อมูลในรูปเพื่อยืนยันว่าคุณไม่ใช่โรบอท แล้วคลิกปุ่ม I'm not a robot
กรอก Password แล้วคลิกปุ่ม Sign in
ค้นหา iam ที่ช่องค้นหาด้านบนแล้วคลิกเข้าไป
ไปที่ผู้ใช้งาน Users ในเมนูด้านซ้าย คลิก Users
คลิกปุ่ม Create User
กรอก Username แล้วคลิกปุ่ม Next
ทำการ Set Permissions ที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่ม Next
คลิกปุ่ม Create User
คลิก User ที่ต้องการ เพื่อสร้าง A W S Access Key I D และ Secret Access Key
กำหนด Permissions Policies คลิกปุ่ม Add Permissions
ทำการเลือก Attach Policies Directly แล้วเลือก Permissions Policies ที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่ม Next
คลิกปุ่ม Add Permission
เลือกแท็บ Security Credentials เลื่อนลงมา คลิกที่ Create Access Key
เลือก Author คลิก Next
กรอก Description Tag แล้วคลิกปุ่ม Create Access Key
หลังจากนั้น ระบบจะแสดง Access Key I D และ Secret Access Key ให้คลิก download dot C S V เพื่อเก็บไฟล์ไว้ หรือจดไว้ เพราะ Secret Access Key จะแสดงครั้งเดียวเท่านั้น คลิกปุ่ม Done
เท่านี้ก็เรียบร้อย ข้อควรระวัง อย่าแชร์ Access Key กับผู้อื่น อย่า commit Access Key ไว้ใน GitHub หรือที่สาธารณะ สามารถสร้างได้สูงสุด สอง ชุดต่อผู้ใช้งาน ถ้า Secret Key หายไป ต้องลบและสร้างใหม่เท่านั้น